ไปไปไปจะไปขออาศัยอยู่กับยาย ยายจะพาไปดูที่นอนยาย ฮะไปยายจ๋าห้องน้ำยายอาบน้ำที่ไหน
นี่นะ
แต่ยายอาบน้ำตรงไหนจ๊ะ
นั่นเอง
ตรงนั้นแล้วห้องน้ำยายล่ะ
ห้องน้ำไม่มี
เอ้า แล้วนั่งเข้าห้องน้ำไงยายครับ
แล้วก็เอาจอบขุดขี้เอาอยู่
โอ้ ในป่าเลยใช่ไหมยาย
ในป่า
โอ้โอ้เอาแล้วกลางค่ำกลางคืนเลยยาย
ส้วมมีส้วมมีแต่ว่า
แต่ไม่มีสังกะสีปิดใช่ไหม
ดูไม่ดู
เอาแล้วเพชรจะอยู่ยังไงเนี่ย เวลาเข้าห้องน้ำต้องวิ่งวิ่งเข้าป่าเลยเหรอ
เอาล่ะ
ไหนยาย
เตียงที่
อ่ะยายมาชี้ยายมาชี้บอก ให้เพชรนอนตรงไหนยายฮะให้เพชรนอนตรงไหนยายจ๋า
ไม่ใช่
ให้เพชรยายนอน
เราต้องกวาดมีมุ้งด้วยต้องเอาขี้ฝุ่นออกจากมุ้งอีก
แล้วทุกทียายนอนตรงไหน
ที่หลังข้างนอกนู่น
เอ้ายายนอนข้างนอกเหรอ แต่ตรงนี้ให้เพชรนอนได้ใช่ไหม
จ้ะ
โอเคเลย
เวลาเขาจะกินยาเขาเรียกเอง
โอเคเลย โอเคเลย โอ้โห น่านอนมาก เนี่ย บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อนะ เนี่ย
เราต้องกวาดก่อนนะ
ยายของหนูเพียบเลยหนูขนมาเก็บไว้ที่นี่ก่อนได้ไหมยาย
ได้
ได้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 โอ้โหขอบคุณพระเจ้า
นอนมุ้งนี่มันก็ดีแล้ว
โหยายนี่สุดยอดเลยยายทำไมใจดีขนาดนี้เนี่ยยาย
เอาที่ฝุ่นออกหน่อย
ไม่ให้เพชรช่วยค่าอะไรไหมยาย
ไม่ต้อง
ว้าวยายน่ารักจังยาย
นี่
โอ้ยสุดยอดอะ
มันมีที่ฝุ่น
อืม
ไม่มีไฟแล้วต้องใช้ตะเกียงนะ
อ๋อไม่มีไฟต้องใช้ตะเกียงเอาแล้วย้อนยุคย้อนยุค
ตะเกียงก็เทียน
โอ้ย้อนยุคเอ้าทำไมมีขี้ไก่ด้วยยายนี่ขี้ไก่มันเข้ามานอนด้วยเหรอยาย
ไหน ไหน
เนี่ย เนี่ยมีขี้ไก่ด้วยอะยาย
มันไม่ได้เข้ามานอน
เนี่ยขี้ไก่เต็มเลยยายจ๋า
บนหลังคา
อ๋อมานอนบนหลังคาแล้วมันขี้ร่วงลงมาโอ้โห
เดี๋ยวก็จะกวาดไป
โอ้โหยายถ้าหากเพชรมานอนเพชรถ้าเพชรเข้ามาอยู่เพชรเคลียร์พื้นที่ใหม่ได้ไหมอะทำให้สะอาดสะอ้านกว่านี้ได้ไหมได้ไหมยาย
ถ้าทำก็ทำข้างบน
อ๋อแบบแม่เนี่ยกวาดจังตรงจังเนี่ยทำพวกเนี้ยหรือทำความสะอาดอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม
ได้แต่ว่านี่
ได้นะ ได้นะ
แต่เพชรจะปล่อยมันไว้แบบนี้ก็ได้อันนี้
ปล่อยปล่อยค่ะ ปล่อยแต่ว่าเพชรจะเอาเก็บของแล้วเพชรก็อาจจะนอนแถวนี้เนาะยายเนาะโอ้โห
เพื่อน
จ้ะโอ้เยี่ยมได้เลยได้เลยยายเอาไปให้คนที่เขาไม่ได้ใช้เนาะยายเนาะเอ้ยไม่ใช่เอาไปให้คนที่เขาใช้ยายไม่ได้ใช้แล้ว ตาไม่ได้ใช้แล้ว โอเคยายอันนี้ห้องน้ำยายเหรอที่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรล้อมรอบนี่นะ
ไม่ใช่ใช่ขุดเอา
อ๋อใช้ขุดเอาโอ้ยยายแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราเอาอะไรล้อมรอบมันก็ดีอะเนาะเราไม่ต้องไปใช้จอบเนาะโอ้โห สุดยอดเลยโอ้ยนี่โอ้ถ้าเพชรมาอยู่เพชรคงต้องทำที่ล้อมรอบนะยายนะยายถ้าเพชรมาอยู่เพชรขอทำที่ล้อมรอบได้ไหมอะ
ใบไม้เต็ม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าโอ้โหจะวิ่งเข้าป่าตลอดนี่มันไม่ไหวนะยายนะ เพชรกลัวงูด้วยอ่ะกลางคืนอ่ะเนาะยายเนาะ
ไม่ได้เข้าป่า
นะ
ขุดให้ลึกๆแถวบ้าน